เฮ้ยจินลิศ เฮ้ยจินลิศ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ ไลน์ก็ดี คุณอังเปามาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณอังเปาเองครับตอนที่เรียนดนตรีไทยอยู่ที่โรงเรียนที่หนึ่ง แต่เพื่อนๆได้ทำบางอย่างกันครับจนทำให้เจอกับเรื่องชวนหลอนเรื่องนี้เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก8 ปีที่ผ่านมาครับ คุณอังเปามาพร้อมกับเรื่องห้องดนตรีไทยมาอีกแล้ว เรื่องลักษณะของห้องดนตรีไทยห้องนาฏศิลป์นะ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่8กับสายของคุณอังเปากันเลยครับสวัสดีครับคุณอังเปา
สวัสดีครับพี่แจ็ค
คุณอังเปาตอนนี้
แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่รอดูผมอยู่ตอนนี้ด้วย
นี่รอดูคุณอังเปาด้วยแสดงว่ามีแฟนคลับเหรอ
ครับก็เหมือนโพสต์ IG Story อะครับแล้วก็เพื่อนก็แชทแตกเลยครับ20กว่าคนมารอฟังกันอยู่ตอนนี้
เหอมีชาวแก๊ง20กว่าคนมารอกันอยู่นะ
ครับผมครับ
คุณอังเปาตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
ตอนนี้อยู่สงขลาครับ
อยู่ที่สงขลาฝนตกไหมอ่ะ
อ๋อแป๊บนึงครับ ไม่ตกครับ
ไม่ตกเลยใช่ไหม
ครับ
ไม่ถือว่าก่อนหน้านี้อะไรช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนป่ะ
อ๋อ ช่วงนี้หน้าฝนครับพี่
อ๋อ
ตกค่อนข้างหนักเลยครับตกทุกเย็น
ต่อส่วนมากก็จะตกมากกว่าที่ไม่ตกถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วคุณอังเปาติดตามฟังรายการเป็นประจำไหมครับ
ผมเคยฟังเรื่องหนึ่งแต่ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้ฝากพี่ๆช่วยหาด้วยครับ
อืม อืม
มันเกี่ยวกับว่ามีคนทำงานเฝ้าโรงงานนะครับอยู่ที่สูงๆเป็นโรงงานสำลีแล้วก็มีผีเนี่ยมาไล่ตามจนขึ้นไปหาพี่เขา
อืม อืม อ่า
แล้วพี่เขาก็เลยกระโดดลงไปที่สำลีแล้วก็นอนอยู่โรงพยาบาลเลยประมาณเนี้ยครับ
อ่า
พยายามหาสักพักแล้วครับหาไม่เจอจริง
อ่า เดี๋ยวนะคุณอังเปาที่ผมถามคือคุณอังเปาไม่เคยฟังรายการคือฟังแค่เรื่องเดียวเรื่องนั้นเลยถูกป่ะ
ๆใช่ครับใช่ครับ
ปกติไม่เคยฟังสดหรือว่าฟังย้อนหลังเลย
ฟังย้อนหลังมีบ้างครับแบบฟังพร้อมเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ๋อแต่ปกติคือไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่
ใช่ครับ
แล้วโทรมาเล่าเรื่องได้ไง
ผมอะมีเรื่องที่เจอแล้วตราตรึงใจมากแล้วผมอยากเล่าอยู่นานมากๆแล้วครับแต่ว่า
อืม อืม อืม
หาทางที่ติดต่อรายการไม่ได้
อืม
จนไป search Google หาว่าจะติดต่อยังไงแล้วก็ได้
อืม อืม
inbox ไปทางเพจครับ
อ๋อโอเคก็เลยเป็นที่มาที่เราได้คุยกันในวันนี้เนาะ
ใช่ครับ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้กันครับเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ8 ปีที่ผ่านมาแน่นอนว่า สถานที่นี้มันเกิดขึ้นในโรงเรียนไม่ต้องระบุชื่อสถานที่ตั้งของโรงเรียนนะ
ครับผมครับ
ห้องดนตรีไทยเป็นยังไงครับเรื่องนี้คุณอังเปา
ครับก็คือเริ่มตั้งแต่แรกเลยครับตอนนั้นผมอยู่ประมาณป
ครับ
.4 ครับ แล้วก็ห้องผมเนี่ยจะอยู่ตึกป .4
ฮะเดี๋ยวนะ
ซึ่งอยู่ชั้น 4
เมื่อ8 ปีที่แล้วอยู่ป .4
ใช่ครับ
ฮะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้ผม18ครับ
อ๋ออายุ10โอ้โหเสียงอย่างกับหนุ่มหนุ่มแบบว่าวัยทำงานแล้วแบบ20 25แล้วอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ไม่ครับ
อ๋อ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  อ๋อ
ครับ
ครับ
ก็ผมห้องผมเนี่ยจะอยู่ชั้น4เลยครับอยู่บนสุดซึ่งชั้นนั้นเนี่ยจะมีแค่3ห้อง
อ๋อ อ๋อ
มี4/5 4/6แล้วก็ห้องดนตรีไทย
ครับ
ซึ่งห้องผมที่เรียนนะครับ ก็คือด้านหลังเนี่ยเป็นห้องดนตรีไทยเลยติดกันเลยครับ
อ่าอ่า
แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็จะคอยเล่าอยู่ตลอดว่าเฮ้ยเนี่ยห้องดนตรีไทยมันมีผีนะมีผีนางรำอย่างนู่นอย่างนี้อย่างนั่นก็ตามปกติห้องดนตรีไทยโรงเรียนใช่ไหมครับ
อ่า อ่า เดี๋ยวนะผมไม่ได้บอกว่าเสียงน้องแก่นะ <laughs> ผมบอกว่าเสียงน้องเขาดูเป็นผู้ใหญ่เปล่าๆเขาชาวแก๊งเขาแซวผม
ครับครับ
คือห้องนึง
ผมนั่งขำคอมเมนต์มาก
คือ เนี่ยอย่า <laughs> อ่าอังเปา
ไม่ครับผมหมายถึงคอมเมนต์ของที่ผมดูรอบสายก่อนหน้านี้ครับ
อ๋อจะบอกว่าถ้าดูอยู่ตอนนี้ปิดนะเดี๋ยวเสียสมาธิ
ครับผมครับ ครับ
เรากำลังพูดถึงห้องดนตรีไทยห้องนาฏศิลป์ที่เด็กๆกันเนาะมักจะคิดว่า
มีผี
มีผีถูกต้อง
ใช่
อืม
แล้วผมอะครับด้วยความที่ก็โอเคเรื่องผีปกติทั่วไปก็ไม่ได้คิดอะไรครับ
อืม อืม
แล้วมันมีวันหนึ่งเนี่ยที่ผมโดนสั่งให้ไปนั่งหลังห้อง
ครับ
เพราะว่ากวนเพื่อน ก็ผมก็นั่งอะครับพอเลิกเรียนเนี่ยเพื่อนก็เดินมาทักเฮ้ยมึงได้ยินเสียงอะไรเปล่าเสียงขลุ่ยเสียงเครื่องดนตรีอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเพื่อนจะชอบเล่าว่ามันจะมีเสียงดังมาเองไม่มีคน
อืม
ผมก็บอกเออไม่นะผมไม่ได้ยินอะไรเลยอะไรเงี้ยครับเพื่อนก็บอกเออระวังไว้เนี่ยนั่งหลังห้องเดี๋ยวมึงเจอดีแน่
อ่า อ่า
ผมก็อ่ะโอเคก็ไม่ได้คิดอะไร ก็วันนั้นนั่นแหละครับเป็นวันพฤหัสเป็นช่วงกีฬาสีพอดีครับ
อ่า ครับ อืม
ผมก็เดินออกมาจากห้อง แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยห้องดนตรีไทยมันเปิด
อืม
ซึ่งปกติมันปิดมาโดยตลอดเลยครับ
ครับ
ผมก็เลยเดินไปดูว่าเอ้ยมีใครอยู่หรือเปล่า
อืม
ก็ชะโงกหน้าไปดูครับก็เห็นว่ามีคุณครูเนี่ยนั่งอยู่เป็นคุณครูหน้าใหม่เนี่ยแหละครับไม่ใช่ครูในโรงเรียน
ครับ ครับ
แล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยนั่งเล่นเครื่องดนตรีไทยกันอยู่
อืม
ครูก็ชวนว่าอ้าวเข้ามาสิมีแบบมาดูก่อนได้ ผมก็เดินเข้าไปครับก็ครูก็บอกเนี่ยนะนี่เป็นชุมนุมดนตรีไทยสนใจไหม
ครับ
ผมก็อยากลองอะไรใหม่ๆครับก็เลยโอเคครับเข้าชุมนุม ครูก็คุยวันนั้นเลยครับว่า มันมีกฎไม่กี่ข้อหรอกนิดนึงหนึ่งก็คือแบบไม่ทำข้าวของเสียหายอะไรเงี้ยครับเชื่อฟังคำสั่งครูปกติ
อืม
แต่สองข้ออีกสองข้อเนี่ยมันตราตรึงใจมาก
ครับ
อย่างหนึ่งครูก็บอกว่า จะซ้อมกันกี่โมงก็ได้ แต่ว่าห้ามซ้อมเกิน6 โมงเย็นเด็ดขาด
อืม
ผมก็ถามครูว่าทำไมครับ ครูก็บอกว่าเออไม่ต้องรู้หรอกแต่ว่าห้ามซ้อมเกิน6 โมงเย็นนะ
อืม
ผมก็โอเคครับโอเค แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือครูบอกว่า ก่อนเข้าห้องและออกห้องทุกครั้งเนี่ย
ครับ
จะต้องไหว้พ่อแก่ก่อน
อืม
ซึ่งพ่อแก่ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ในห้องดนตรีไทย
ครับ
เราก็โอเคครับเชื่อฟังตามปกติ ก็ซ้อมกันปกตินะครับผ่านไปได้อาทิตย์สองอาทิตย์ถึงช่วงกีฬาสีครับ
อืม
มันมีเพื่อนคนหนึ่งครับชื่อไอ้กรีน
ครับ
กรีนเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงทอมทอมครับนิสัยจะห้าวๆหน่อย
อืม
สนิทกับเพื่อนในชมรมดนตรีไทยครับ แล้วก็วันนั้นเนี่ยวันพฤหัสผมก็ซ้อมกันอยู่ อยู่ๆกรีนก็มาครับมาหาเพื่อน
อืม
แล้วมันก็เดินเข้ามาเลยไม่ถอดรองเท้า
ครับ
ผมก็หันไปว่าว่าเฮ้ยกรีน มึงถอดรองเท้าแล้วก็ไหว้พ่อแก่ด้วย มันด้วยความห้าวๆอะครับก็บอกใครวะพ่อแก่ ผมก็ชี้ไปนั่นไง
เออเออ
เศียรพ่อแก่หน้าห้องอ่ะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
อืม
วางอยู่หน้าห้องบนโต๊ะครู
อืม
มันก็อ๋อ ก็กวนๆนะครับสวัสดีครับ แล้วก็เดินมา
โอ้
แล้วก็โอเค ถ้า หวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงจะให้อภัยอะครับ
อ่า
ก็เดินมาปกติ ทีเนี้ยครับกรีนเนี่ยเป็นผู้หญิงทอมห้าวแต่มันดันอยากเป็นดรัมเมเยอร์
อ่า
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ปัญหาคือมันเอาไม้ดรัมเมเยอร์ครับมาซ้อมเดินในห้องดนตรีไทย
อืม
ซึ่งพี่แจ็คเพดานมันต่ำมาก
อ่าใช่แล้วไม้คทาดาเมเยอร์
หนักด้วยครับ
สูงนะ ใหญ่ยาวเออหนักด้วย
ใช่ ก็มันก็มาโยนเลยครับ
อ่า
ผมก็ด่าว่าเฮ้ยกรีน
โอ้
อย่ามาโยนในห้อง
เออ
เดี๋ยวถ้าของมันตกเนี่ยข้าวของเสียหายครูจะด่า
เออ
พูดไม่ทันจบประโยคครับพี่แจ็ค ไม้ดรัมเมเยอร์มานะครับ ตกโดนเครื่องระนาดทุ้มที่ผมเล่นอยู่ทั้งโครม
เออ โอ้โห
ทั้งห้องอะครับเงียบ แล้วก็มองมาที่กรีนคนเดียว
โอ้กรีนเออ
ผมอะครับตอนนั้นเนี่ยในใจคิดว่าเอาละครูด่าแน่ๆเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ
อ่า อ่า
แต่ไม่รู้ว่าสมองคิดอะไรหรืออะไรดลให้คิดแบบนี้
อ่า
ผมพูดออกไปว่ากรีน มึงขอโทษพ่อแก่เลย
อ่า
กรีนก็ช็อกอะครับเพราะว่าทำข้าวของเสียหาย มันก็เออเออเออกูขอโทษแล้วก็ออกไปจากห้องครับ กรีนออกไปตอนประมาณ4 โมงกว่าๆผม
อ่า
ก็ซ้อมเพลงลอยกระทงต่อ ก็ลอยกระทงแบบซ้อมไม่จบเพลงอะครับ นั่งอยู่หลังห้อง
อืม
ก็หางตาเนี่ยเห็นไอ้กรีนเนี่ยเดินเข้ามาแล้วเดินอยู่หน้าห้อง
อืม
ผมก็หันไปถามกรีนมึงมาทำอะไรวะ มันก็บอกว่า เออกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ผมก็เอาก็งงๆนิดนึงอะครับ แต่ว่าด้านหลังพื้นหลังของกรีนเนี่ยด้านหลังนะครับเพราะว่าด้วยความที่ตึกอยู่ชั้น4มันเห็นท้องฟ้าใช่ไหมครับ
ครับ
มันมืดแล้วพี่แจ็ค
ครับ
มันเหมือนเวลาประมาณ1 ทุ่มอะครับ ทั้งนั้นที่กรีนออกไปแล้วผมเริ่มเล่นลอยกระทงตอน4 โมงกว่า
อืม
แล้วลอยกระทงไม่จบเพลงแต่มัน1 ทุ่มแล้ว
ครับ
ก็หาคำอธิบายไม่ได้ในส่วนนี้ครับ ก็บอกไอ้กรีนเอ้ยเข้ามาก่อนด้านนอกมืดแล้ว
อืม
มันก็เดินเข้ามาครับ ได้พอมันเหยียบก้าวที่สองอะครับ
ครับ
เหยียบเข้ามาในเขตห้องปุ๊บ เสียงดังโครมดังมากๆก็คือประตูหน้าหลังนะครับที่เราอะจะเปิดด้านหน้าครับเปิดไปทางซ้ายด้านหลังเนี่ยจะเปิดไปทางขวา
อืม
แล้วเอาก้อนอิฐประมาณ2ก้อนนะครับวางดักลมไว้ไม่ให้ลมพัด
อืม ครับ
ประตูสองบานนั้นนะครับมันดันปิดพร้อมกันโครม
อืมอืม
พี่แจ็คภายใน3 วิอะคน8 คนมากระจุกกันอยู่กลางห้อง
อ่า
ด้วยความตกใจอะครับ
อ่า
เราก็งงเฮ้ยอะไรวะลมพัดแหละ ก็ไม่ทันได้หาคำพิสูจน์ครับ
อ่า
โครมที่สองดังโครม มันเหมือนเสียงหม้อแปลงระเบิดอะครับ
ครับ
ไฟก็ดับพึบ ก็ผู้หญิงก็กรี๊ดกันผมก็ตกใจ เราก็ตกใจมาก มีเพื่อนคนหนึ่งครับชื่อปุ้นผู้ชาย ผมก็บอกว่าเฮ้ยปุ้นไปดูสวิตช์ไฟซิ
อืม
ว่าติดไหมเผื่อไฟตกอะไรเงี้ยครับ ปุ้นก็เดินไปกดสวิตช์ไฟเปิดปิดแต๊ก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  เฮ้ยไม่ติด
อืม
เราก็โอเค น่าจะแบบเสียแล้วแหละก็พยายามคิดบวกไว้ครับว่าไม่ใช่ผีแน่ๆปุ้นก็กำลังจะเดินเข้ามารวมในกลุ่มเพื่อนนะครับ
อืม อืม
ก้าวได้ก้าวเดียวโครมที่สามดังโครม
ครับ <coughs>
โครมที่สามเนี่ยครับเด็ดสุดก็คือ มีเพื่อนนะครับที่เขามองเครื่องดนตรีไทยอยู่เพราะว่าเราอยู่กันคนละมุมเรามองกันคนละฝั่งนะครับ
อืม
เพื่อนเนี่ยบอกว่า เครื่องดนตรีไทยทั้งหมดอะครับ
อืม
มันลอยขึ้นมา แล้วมันก็ตกลงพื้นดังโครม
ครับ
เป็นที่มาของเสียง
อืม
แล้วผมก็งงๆหน่อยว่าแบบโครมอะไรก็ตกใจครับมันหลายโครมละ ขณะเดียวกันครับเพื่อนที่กำลังมองหน้าต่างครับ พี่แต่คือหน้าต่างมันสนิมเยอะมาก
อืม
แรงเปิดก็คือครูเปิดยังต้องแบบออกแรง3-4 คนนะครับ
ครับ
ซึ่งหน้าต่างประมาณ10 กว่าบานมันจะเปิดไปทางขวา ทีเนี้ยครับ หน้าต่างมันปิดเอง
อืม
แต่มันปิดแบบ Amazing
อืม
ถ้าเป็นทิศทางลมอะครับมันจะปิดจากขวาไปซ้าย
อืม
แต่เนี้ยมันปิดเรียงจากซ้ายไปขวา
อืม
มันสวนทางกับทิศทางลม เราก็ตกลงกันแล้วว่าโอเคอยู่ไม่ได้แล้ว เราต้องไปจากตรงนี้ให้ไวที่สุด
อืม
เราก็สะพายกระเป๋าเลยครับวิ่งออกไปหน้าห้อง คือถ้าไม่ติดว่าห้องดนตรีไทยอยู่ชั้น 4ผมโดดแล้วตอนนั้น
อืม ครับ
แต่ว่าโอเคไม่ได้วิ่งแล้วกันก็จะวิ่งแล้วครับ 7-8 คน
อืม
เขาปุ้นครับ มันยืนอยู่หน้าห้องหน้ามันท้อแบบน้ำตาคลอเบ้ามาก
อืม
ผมก็ถามปุ้นเป็นอะไรเพราะมันยืนนิ่งมากครับ
ครับ
ปุ้นก็บอกเสียงสั่นๆนะครับ กูลืมหมวกลูกเสือไว้ในห้อง
อา
ผมก็ถามอ้าว งั้นค่อยมาเอาได้ไหมค่อยมาเอาพรุ่งนี้ก็ได้ค่อยมาด้วยกันอะไรเงี้ยแบบไม่อยากอยู่แล้วครับตอนเนี้ย
ครับ
ปุ้นก็บอกว่าไม่ได้ เดี๋ยวแม่มันด่า
อืม
ผมก็ถามปุ้น แม่กับผีมึงกลัวอะไร
แม่
ใช่ครับมันบอกมันกลัวแม่
ครับ ครับ
ผมก็โอเคงั้นมึงเข้าไปเอาคนเดียว
อา อาอา
พวกผมจะรอกันที่ประตูหน้าห้อง
ครับ
มันก็บอกได้ผมก็ถามแล้วหมวกมึงวางอยู่ตรงไหน
อืม
มันบอกว่า วางอยู่หน้าเศียรพ่อแก่
ครับ
พอดีกับต้นเหตุเลย
อืม
มันก็โอเคเข้าไปเอาครับ มันก็เดินย่องไปย่องย่องเอื้อมสุดแขนหยิบหมวกหันหลังมาจะวิ่ง
อืม
แล้วด้วยความที่เด็กครับนึกสนุก เราก็ ปิดประตู ดันประตู ดันไว้ครับไอ้ปุ้นก็วิ่งมาเคาะประตูปล่อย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 กูกลัวกูกลัวปล่อยกู
ครับ
เราก็แบบสนุกอะครับตลกมากตอนนั้น
อืม
แต่ปัญหาก็คือผมมองย้อนกลับไปหาตัวเองตอนนั้นนะครับไปอยู่ในภาพมุมมองตอนนั้นอะ ไม่มีใครยิ้มแม้แต่นิดเดียวเลยพี่แจ๊ค
ครับ
คือความรู้สึกเรามันตลกมากสนุกมากเพราะได้แกล้งเพื่อนแต่ไม่มีใครยิ้มทุกคนหน้าหวาดกลัวทุกคนเลย
อืม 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 ครับ
จนเขาพูดมันก็บอกว่าปล่อยกูปล่อยกูกูเจอแล้วกูเจอแล้วปล่อยกู
อาอา
เคาะประตูแบบแรงมากครับคน6-7คนก็คือเอาประตูไม่อยู่แล้วคือประตูจะพังแล้วครับ
ครับ
แล้วก็ปล่อยมันออกมาไอ้ปุ้นก็แบบน้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหลหมดแล้วจะวิ่งแล้วครับ
อืมอืม
ผมก็คว้าไว้ปุ้นคุยก่อนเจออะไรเจออะไรมันก็บอกไม่ไม่ไม่ปล่อยกูปล่อยกู ผมก็บอกว่าบอกเจออะไรเดี๋ยวกูปล่อย มันก็หันมาน้ำตาคลอเบ้าพูด มีนางรำรำอยู่หลังมันเว้ย
เออ
แล้วผมก็เฮ้ยแบบช็อกอะครับ
อา
ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้
ครับ
เขาก็ตะโกนมาเฮ้ย ผมก็หันไปถามว่าอะไร คือประตูห้องอะครับ
อืม
ปกติมันต้องมีลูกบิดใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยลูกบิดมันหาย กลายเป็นว่ามันจะเป็นรูที่สามารถส่องเข้าไปดูด้านในได้
อา
ด้วยความอยากรู้ของเพื่อนเพื่อนก็เลยส่องเข้าไปดู
ครับ
แล้วมันก็บอกว่า มันเห็นเศียรพ่อแก่ครับ
อืม
มีเลือดไหลออกจากตา
อืม
เราก็แบบโอเค ไม่อยู่แล้ว มันน่าจะโดนผีหลอกแล้วจริงๆแหละ
ครับ
ก็จะวิ่งเลยครับพอดีเลยข้างห้องห้องที่ผมเรียนนั่นแหละครับ4/6มีเรียนพิเศษอยู่
อืม ครับ
ก็เดินไปบอกครูครับว่า ครูครูครับพวกผมกลับก่อนนะครับซึ่งปกติไม่บอกแกเลยนะครับไม่บอกเลย
อืม
ก็บอกครูครับพวกผมกลับก่อนนะครับ
ครับ
ครูก็ทำหน้างงๆก็บอกอ๋อค่ะโอเคค่ะ คือลักษณะห้องตอนนั้นนะครับเป็นกระดานไวท์บอร์ด ปกติเนี่ยแหละครับ
อืม
ครูก็ค่ะโอเคค่ะ ผมก็วิ่งมา พี่แจ็คเชื่อไหมจากชั้น4ไปชั้น3บันไดประมาณ15ขั้น
อ่า
ผมให้ไม่เกิน3ก้าวผมถึง
ครับครับเออ
ใช้คำว่ากระโดดเลยละครับ
เออกระโดดใช่
ผมก็กระโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงมาถึงชั้นหนึ่งก็วิ่งออกมาจากตึกไกลๆครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็หันกลับไปว่าเมื่อไหร่เพื่อนจะมา
อืม
หันกลับไปอ้าวเพื่อนยังไม่มาถึงสงสัยเราวิ่งเร็วเกินแล้วครับ
อืม
แล้วก็คิดขึ้นมาได้ว่าเออ อยากเห็น
อืม
คือถ้าเห็นเป็นตัวเห็นนางรำเนี่ย ถ้าหันเงยหน้าขึ้นไปมองแล้วเห็นก็ได้รู้เลยไม่เห็นไม่เป็นไร
อืม
ก็กลั้นใจครับเงยหน้าขึ้นไปดูชั้นสี่ปุ๊บ
ครับ
มืดเลยครับไม่มีอะไรเลย
อืม
ผมก็โอเคไม่ได้คิดอะไรครับสักพักเพื่อนก็มาก็วิ่งกันมาก็โอเคแยกย้ายกันกลับบ้าน หลังจากนั้นสองหลังจากนั้น2-3 วันนะครับเราก็มานั่งคุยกันถึงเรื่องที่เราเจอ
อืม
แล้วก็ได้เรื่องสรุปมุมมองแต่ละคนนะครับประมาณนี้เนี่ยแหละครับ
ครับ
แล้วก็โอเคแต่ทุกคนเนี่ยรู้สึกเหมือนกันว่าเหมือนลืมอะไรไว้ที่ห้องดนตรีไทยสักอย่าง
อืม
แต่นึกไม่ออกว่ามันคืออะไรพี่
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่า โอเคอาจจะลืมไว้จริงแต่ขอไม่กลับไปอีกแล้ว
อ่า
ยัน ตอนจะจบป.6 อะครับ
ครับ
เพื่อน3คนเนี่ยก็เดินมาชวนผมว่าเฮ้ยเปามึงไปไหมจะกลับไปดูห้องดนตรีไทยสักทีก่อนจบเนี่ยจะได้รู้ไปเลยว่าลืมอะไร
อืม อืม
ผมก็ถามผมก็บอกว่า อืม โอเคไปกันเลยผมไม่ไป
อืม
ผมแบบพอแล้วกับห้องนั้น แล้วก็เพื่อนก็โอเคก็ไปกัน3คนอีกวันหนึ่งครับก็มาเจอกันก็ถามว่าเฮ้ยมึงเป็นไงเจออะไรบ้าง
อืม
มันก็บอกว่าไม่เจอของที่ตามหาไม่เจออะไรเลย
อ่า อ่า
และที่สำคัญคือเครื่องดนตรีไทยทั้งหมดที่ก่อนหน้านี้เราวิ่งออกมาคือระเนระนาดครับ
ครับ
มันถูกเก็บจัดเข้าที่หมดแล้ว
อ่า
ผมก็เลยว่าเอ้ยหรืออาจจะเป็นคุณครูหรือเปล่าที่แบบไปเช็คห้องอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามีครูห้องดนตรีไทยอีกคนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งสอนอยู่ตึกป.3
อืม
ผมก็เลยเดินไปหาครูกับเพื่อนๆนะครับทุกคนเลย มีข้าวปุ้นด้วย
อืม
ก็เดินไปบอกครูครับ พวกผมไปตึกป.4 นะ ผมเคยเจอเรื่องราวแบบนี้แบบนี้ก็เล่าให้ครูฟัง
อืม
ครูก็ถามว่าเออครูถามหน่อยสิ นางรำที่รำอยู่หลังข้าวปุ้นน่ะลักษณะยังไง
ครับ
ข้าวปุ้นก็บอกครับว่าเป็นผู้หญิง
อืม
นุ่งโจงกระเบนสีแดงๆส่วนเสื้อเนี่ยเขาจำไม่ได้เพราะว่าหันไปเห็นแวบเดียวแล้วคือร้องเลยครับ ครูก็บอกว่าก็เป็นไปได้นะมันมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เหมือนกับว่าจะมีงานนะครับใส่ชุดแบบนี้เลยแต่ว่าดันเสียชีวิตก่อน
อืม อืม
ผมก็อ๋อ ย้อนนิดนึงครับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเหมือนเราลืมไว้ผมเคยฝันว่าผมเห็นภาพขวดแก้วอะครับ
ครับ อืม
อยู่ในห้องดนตรีไทย
ครับ
แล้วรู้สึกเหมือนว่าลืมอันนี้แหละ เราก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย จนครูมาพูดนะครับว่า พี่คนนั้นน่ะเขาชื่อพี่แก้ว
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตรงกับที่ผมฝันเห็นขวดแก้วในห้องหรือเปล่า
อ่า
แล้วก็โอเคก็ น่าจะใช่แหละแล้วก็ออกกันมาครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ย ผมอะ เพิ่งมานึกขึ้นได้ตอนเล่าเรื่องเนี้ยครับให้เพื่อนฟังตอนม .6
ครับ ครับ
ขณะที่เล่าอยู่ครับตอนที่ผมเงยหน้าขึ้นไปมองชั้น 4อะพี่แจ็ค
อืม
ที่ผมบอกว่ามืดนะครับ ผมนึกขึ้นได้ว่าป.4 อะไม่มีเรียนพิเศษ
อ่า
แล้วอีกอย่างครับเรียนพิเศษเนี่ยเขาจะไม่ไปเรียนที่ตึกป.4 ชั้น 4แน่นอน
ครับ ครับ
จะเรียนอยู่แค่ตึกป.1 หรือป.2 ครับซึ่งอยู่หน้าโรงเรียน
อ่า
และตอนนั้นเวลาประมาณทุ่มกว่าครับไม่มีเรียนพิเศษแล้ว
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เด็กนักเรียนในห้องอะครับตอนนั้นที่ผมเห็นผมมองย้อนภาพตัวเองกลับไป
อ่า อ่า
คือเป็นเด็กตัวเล็กๆอะครับประมาณป.1 หัวเกรียนๆผู้หญิงเนี่ยจะตัดผมทรงเห็ดประมาณติ่งหู
ครับ อืม
ก็ดูปกติเนี่ยแหละครับ กระดานเนี่ยเป็นกระดานไวท์บอร์ด
ครับ
แต่ห้องเรียนผมอะเป็นกระดานดำ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งนะครับเด็กนักเรียนทุกคนอะ ไม่มีหน้า
ครับเกลี้ยงเหรอ
เกลี้ยงเลยครับ
เออเออ
มีแค่หูผม
อืม
คิ้วตาจมูกปากไม่มี ผมนึกขึ้นได้ผมก็ร้องเลยพี่แจ๊คก็น้ำตาคลอแบบโอ้โหผมเจอหนักมากตอนนั้น
อืม ครับครับ
แล้วก็มาเล่าให้รุ่นน้องฟังครับแล้วก็เรื่องเนี้ยเพิ่งรู้จากเมื่อวานอีกทีหนึ่ง เพิ่งรู้เมื่อวานสดๆเลย
อืม
รุ่นน้องบอกว่า เหมือนคุณครูเคยเล่าให้ฟัง
อืม
ครูป.3 นั่นแหละครับ บอกว่าเออเนี่ยมีรุ่นพี่เจอป.4 มีรุ่นพี่เนี่ยเจอผีที่ตึกป.4
อืม
ครูก็เลยบอกว่า กันจริงๆอ่ะ ไม่บอกหรอกนะว่าครูเคยเจอไหม
ครับ
แต่ครูก็เคยสอนอยู่ตึกป.4 แต่ครูขอย้ายมาสอนตึกป.3
อ่า
ก็ไม่รู้เหตุผลว่าครูเจออะไรอะครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยครูก็บอกว่า เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีครูคนหนึ่งสอนดนตรีไทยอยู่ห้องนั้นแหละครับ
อืม
เขาเส้นเลือดในสมองตีบเสียชีวิตในห้องนั้นเลย
อื ม อืมน่าจะแตก
ใช่ครับน่าจะแตกแล้วก็เสียชีวิตในห้องนั้นเลย
อ่าอ่า อ่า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 
กลายเป็นว่า อาจจะมีการเฝ้าห้องกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อ
แล้วเรื่องเนี้ยครับ ผมเล่าให้ใครฟังทุกครั้งอะผมจะเสียงสั่นน้ำตาคลอและขนลุกมาก
อืม
เพราะมันรู้สึกว่าเหมือนผมอะกลับย้อนไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นอีกครั้งอะครับ
ครับ
ซึ่งมันติดตาพี่แจ็ค
อืม
เวลาคนถามว่าเจอเคยเจอผีไหมอะผมก็จะเล่าเรื่องเนี้ยทุกครั้งเลย
อืม
แล้วกลายเป็นว่า ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นตอนป.4 ครับมันดันติดตาตราตรึงกลายเป็นแบบเรื่องหลอนในชีวิตผมมาจนปัจจุบันเลยครับ
อืม
แล้วทั้งหมดเนี่ยครับ
โอ้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัยเรียนอยู่ตอนอยู่ป.4
มันก็คือเรื่องที่ผมเจอ
ณตอนนั้น
ครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกและครั้งเดียวณ ถึงตอนนี้ ที่ตัวของอังเปาเจอเรื่องนี้
จริงๆมันมีประปรายอะครับเห็นแวบๆตามนู้นตามนี้ตามนั้นแต่ว่าเรื่องที่มันโดนหนักที่สุดแบบโดนยาวนานที่สุดอะครับ
อืม อืม อืม
มันไม่ใช่แค่แบบ เหมือนเราเห็นหางตาดำๆแวบมาหันไปแล้วหาย
อื มอืมอืม ครับ
แต่อันนี้คือมันตามเรามา
อืม
มันเล่นใหญ่แล้วมันแบบ มันหลายอย่างอะครับ
อืม คำว่าส่วนมากนะเท่าที่เราเคยฟังกันดูฟังกันมานะครับห้องดนตรีไทยห้องนาฏศิลป์มักจะมีเรื่องเล่ามักจะเป็นอย่างนี้นะผมเรียกมันเป็นเปอร์เซ็นต์ก็แล้วกันนะ มักจะมี ครูอาจารย์สักคนหนึ่ง จะต้องผูกพันกับห้องห้องเนี้ย
อ๋อ
ทำงานหามรุ่งหามค่ำจนแบบบางทีอาจจะป่วยเสียชีวิตไปโรคหัวใจ ใดๆก็แล้วแต่เสียชีวิตไปแล้วก็ยังมีคนเห็น เขาเหล่านี้ ยังคงวนเวียนอยู่หลังจากที่ตายไปแล้วเหมือนจิตผูกพันอ่ะ
ใช่ครับแล้วก็อีกนิดหนึ่งครับพี่แจ็ค
เออ เออ
ครูที่ผมไปสมัครเข้าชุมนุมดนตรีไทยวันนั้นนะครับ
อืม
สรุปแล้วเนี่ยเป็นคุณครูนอกที่โรงเรียนจ้างมา
อืม
และหลังจากที่ผมเจอเรื่องราววันนั้นนะครับ
อืม
คุณครูคนนั้นก็หายไปเลย
อืม
ไม่มีใครติดต่อแกได้โทรไปก็เหมือนไม่มีเบอร์นี้อีกแล้วอะครับ
อืม
ก็หายไปเลย
ยังไงหมายถึงว่า
ขาดการติดต่อ
คืออาจจะเจออะไรบางอย่างแล้วหายไปเลย
ใช่ครับก็วันสุดท้ายที่เจอครับก็คือวันที่แกเตือนผมเรื่องห้ามซ้อมเกิน6
อ่า อืม อืม
โมงเย็น
อืมอืม มันก็อาจจะเจออะไรละมั้งจริงแล้วไอ้ 6 โมงเย็นนะผมพอเข้าใจได้อย่างหนึ่งถ้าเรามองข้ามเรื่องผีเรื่องสางไปเพราะว่ามันมืดไง
ใช่ครับ
มันมืดอ่ะ
ใช่ครับใช่
มันก็ไม่ควรที่จะซ้อมแบบหลังจากที่มันมืดแล้วบางทีเขาอาจจะต้องปิดตึกปิดล็อกกุญแจอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็พอเข้าใจในมุมนี้ได้นะ
ใช่ครับใช่
หรืออีกมุมหนึ่งก็อาจจะแบบ หลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะอย่าอยู่นะ อยู่แล้วมันจะไม่ได้เจอคนนะ
ตอนแรกผมก็เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยเนี่ยแหละครับว่าเด็กๆเนี่ยไม่ควรอยู่ถึงดึกมากเพราะว่าอันตรายอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า อืม อืมอืม
อาจจะเกิดไฟช็อตแล้วไม่มีใครมาเห็นได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ เออนะฮะพอพูดถึงห้องดนตรีไทยห้องนาฏศิลป์อย่างที่ อังเปาเป็นแหละพี่ก็เป็นแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเป็นคือจริงๆแล้วอาจจะไม่มีอะไรก็ได้แต่เราอะถูกปลูกฝังอย่างนั้นไปแล้ว แล้วมันเปลี่ยนความคิดยาก ทุกวันนี้ก็ยังมีความรู้สึก กลัว ถึงความขลังของห้องดนตรีไทยเครื่องดนตรีไทย แล้วก็ห้องนาฏศิลป์อยู่
ใช่ครับคือผมเชื่อว่ามี
อืม อืม
แล้วผมก็กลัวด้วยแต่
อืมอืม
ผมยึดถือว่า เราเข้าไปเล่นนะครับ
อืม
เราก็เคารพ
เคารพครูบาอาจารย์
ใน ใช่เราก็เคารพเขา
อืม อืม
แล้วผมเชื่อว่าเราให้เกียรติเขาอะครับ
อืม
เราไม่ไปยุ่งไปลบหลู่เขา
อืม
เขาก็น่าจะให้เกียรติเราไม่มาแกล้งไม่มาอะไรเรา
เออแต่ส่วนมากคนที่เจออ่ะมักจะเป็นคนอย่างกรีนเลยอย่างเงี้ย
แต่
<laughs> ส่วนมากจะเจอเอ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 อ
ใช่ครับใช่
ครับแล้วมีคนสักคนหนึ่งนะเพื่อนเราอ่ะจะต้องพยายามแสดง
เป็นตัวปัญหา
เออผู้นำ อยากโชว์พาวให้คนอื่นยอมรับอะไรอย่างเงี้ย เออนะครับโอเคอังเปานั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ใช่ครับ
โอ้โห ระหว่างที่อังเปาเล่าเรื่อง เหล่าบรรดา พี่ๆเจ๊เจ๊ ทั้งหลายนะ
ครับ ครับ
เบามือกันหน่อยแหมพอสาวๆมาเล่าเสียงสวยๆก็จะมีเหล่าบรรดาชายหนุ่ม เข้ามาพิมพ์นู่นนี่นั่นอันนี้ก็เหมือนกัน
พี่พี่ พี่พี่อย่าว่าผมเลยนะครับผมนักเล่าหน้าใหม่ครับเล่าครั้งแรก
พอมันเป็น ไม่ใช่ พออังเปาเป็นแบบเด็กหนุ่มอายุ18มาเล่าแล้วเสียงแบบอย่างเงี้ยก็จะมีสาวๆแบบอุ้ยน่ารักจังเลยเสียงขาวจังเลย
แจกไอจีครับ AUNGPAO อ่าแล้วนะครับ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 
ใจเย็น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  แม่เราก็ไม่เบาเลย
<laughs>
นะครับอ้าวอังเปานั่น
ครับ
คือเรื่องราวทั้งหมดอังเปานะ
ครับผมครับ
เอ้ยยังเด็กอยู่เลยอย่าเพิ่งแจกไอจีใจเย็นใจเย็นใจเย็น นะครับนี่จะเจ๊หลายคนนี่เขาพิมพ์มาคุกคามเราอยู่นะเอาจริงๆ
เอาจริงเหรอครับ
ผู้หญิงผู้ชายนี่ก็คุกคามได้เหมือนกัน
พี่ๆทุกคนใจเย็นๆนะครับแม่ผมกำลังนอน นอนอยู่ข้าง
แหมแล้วแจกไอจีเดี๋ยวแม่ก็ไม่เลียวก้านมะยมตีเอาหรอก
ๆไม่นะครับแม่ ผมดุมาก
นะครับโอเคอังเปาไงขอบคุณมากนะอังเปานะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ เฮ้ยจินลิศ เฮ้ยจินลิศ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ไลน์ก็ดี